ดีจี เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในรูปแบบแคปซูลของสารสกัดสมุนไพร ผลิตด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ทำให้สารสกัดขมิ้นชันละลายน้ำได้มากขึ้นถึง 40,000 เท่า การันตีคุณภาพด้วยรางวัลเหรียญทองระดับโลกจากประเทศโรมาเนียทวีปยุโรป ปี 2020 ค่ะ เพื่อแก้ปัญหาการละลายน้ำของสมุนไพร สารสกัดสมุนไพรที่ละลายน้ำได้น้อย ดูดซึมได้น้อย ก็จะออกฤทธิ์ได้น้อย ในทางตรงกันข้าม สารสกัดสมุนไพรที่ละลายน้ำได้มาก ก็จะดูดซึมได้มาก รวมถึงออกฤทธิ์ได้มากเช่นกันค่ะ ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีการเพิ่มการละลายน้ำของสารสกัดสมุนไพรที่เราพัฒนาขึ้น จึงสามารถยกระดับสารสกัดสมุนไพรไทยให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ผลิตภัณฑ์ ดีจี ประกอบด้วยสารสกัดสมุนไพรหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นขมิ้นชัน ตังกุย อบเชยเทศ ขิง พริกไทยดำ และกระเพรา ช่วยดูแลกระเพาะอาหาร จุกเสียด แน่นท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ กรดไหลย้อน นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติในการช่วยดูแลข้อเข่า ตับ ระบบไหลเวียนเลือด ต้านมะเร็ง และยังมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ รวมถึงต้านอนุมูลอิสระค่ะ วิธีการรับประทานผลิตภัณฑ์ ดีจี แนะนำให้รับประทานหลังมื้ออาหารครั้งละ 1-2 แคปซูล สำหรับข้อควรระวังไม่ควรใช้ในผู้ป่วยที่มีภาวะการอุดตันของท่อน้ำดี เช่นนิ่วในถุงน้ำดี ไม่ควรใช้ในหญิงมีครรภ์ และควรระมัดระวังในการใช้ร่วมกับยาต้านการแข็งตัวของเลือดค่ะ